Droidsans.
ประกาศ ประกาศจากคณะ droidsans แห่งประเทศไทยฉบับที่สอง เนื่องด้วยตลอดเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา เกิดความขัดแย้งขึ้นตลอดเวลา ทั้งเรื่องวันและสถานที่ที่จะจัด meeting ของเว็บ ซึ่งตอนนี้ปัญหาทั้งหมดได้คลี่คลายแล้ว โดยได้รับความช่วยเหลือจาก
ขอบคุณพอมากครับแหม
ขอบคุณมากครับคุณพอครับอืม
และแล้วเราก็ได้สถานที่จัดงาน meeting กับวันสักทีนะครับ ก็
ใช่ไหมฮะ
ตกลงเรียบร้อยแน่นอนวันที่ สิบแปด กรกฎาคมครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ โดยจัดที่
ร้านจามจุรีนะครับผมซึ่งจะอยู่ที่ทองหล่อ สิบเอ็ด นะครับผมเดินทางสะดวกง่ายๆนะครับผม
ก็คือนั่งรถไฟฟ้ามาเลยที่สถานีทองหล่อนะฮะแล้วก็บอกมอเตอร์ไซค์หรือบอกแท็กซี่เนี่ยเข้าซอยทองหล่อแล้วก็มาที่ซอยทองหล่อ
อืม
สิบเอ็ด นะครับ ก็เดินทางสะดวกมากง่ายมาก
ใช่
นะฮะ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเข้ามาก็อย่าเอ่อกรุณาอย่าโดนดึงดูดความสนใจไปอย่างที่อื่นแทนนะฮะ
อย่าแวะกลางซอยนะครับ ซึ่งอยากรู้ว่ากลางซอยมีอะไรมาครับ เดี๋ยวจะรู้เอง
อ่าใช่ครับผม ก็ตรงนี้หลังจากที่เราสรุปวันและสถานที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือเดี๋ยวส่วนแบรนด์ก็จะมีแบรนด์เข้ามาต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมกับเราเนี่ยค่อนข้างเยอะมากมายเรามีการหนังสือเทียบเชิญไปที่ไหนบ้างครับคุณเนย
เทียบเชิญไปทุกแบรนด์ที่มีขาย Android Phone ในประเทศไทยนะฮะ ก็มี เอส ที ซี Samsung Welcome
แอล จี iMobile นะครับผมแล้วก็ยัง
Acer
ใช่
แล้วก็ Moto แต่ Moto ไม่รู้จะเชิญใครก็เลยสุดท้ายก็เลยไปเชิญ True มานะฮะ ก็
ใช่
ซึ่งตอนนี้เอ่อหลาย ๆ แบรนด์เนี่ย confirm มาละก็เดี๋ยวคงมาติดตามหน้าเว็บกันว่าใครที่จะมางานนี้ใครที่ไม่มานะครับ
ครับผมซึ่งต้องบอกว่างานนี้เนี่ยคือจะมีของรางวัลสำหรับแค่คนของแค่คุณมาเนี่ยคุณมีของกลับบ้านมาแน่แน่นอนนะครับผม
ถ้าใครไม่มีของรางวัลกลับบ้านนะครับเตะกินได้เลยนะครับ
เฮ้ยแต่คุณเนยก็ได้นะอ่านะครับผม
<laughs> มีแน่นอนของเยอะมากนะฮะ
ใช่
คือมากันพันคนก็มีนะครับตอนนี้
โอ้ขนาดนั้นเลย <laughs> โอเค
โอเค ก็ซึ่ง
ซึ่งของมันมีมีอะไรบ้างอะคุณเนย
มีทั้งของรางวัลที่แบบเอาไปเลย เข้ามางานปุ๊บเอาไปเลย เช่นตุ๊กตา
อ่าตุ๊กตาเสื้อ
เสื้อ ร่มอะไรอย่างนี้จนถึงของที่แบบเอ่มมีราคาของที่แบบเห็นแล้วอ้าปากหวอมางานนี้อยากได้แน่นอน
อืม
เช่น
ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีพาวโกเริ่มมาก่อนเลย
อาพาโกเป็น Navigator โปรแกรมลายเส้นนะครับ ราคาพันกว่าบาทนะฮะตอนนี้เรามีแจกให้สามลายเส้นฟรีๆเลย
อ่านะครับผมแล้วมาชิ้นที่สองนะครับผมเป็นเอ่อ Google Nexus One Dock นะครับผม
dock นะครับ Nexus One ไม่แจกนะครับตรงนี้ เป็น dock นะครับ อันนี้สั่งตรงจากต่างประเทศมาเลยครับ
อเมริกาเลยหรือเปล่าครับผม
จีนครับ <laughs> ก็เอองบงบมีจำกัดนะครับ ก็อันนี้สั่งตรงจากจีนแต่ของดีครับไม่ต้องกลัว
อ่านะครับผมแล้วพอมาชิ้นที่สาม มีของที่สุดยอดอีกอย่างหนึ่ง
เออ อันนี้คือเป็นสายคล้องกล้องสายคล้องกล้องจากเอ่อแบรนด์ที่ชื่อว่ากากีนะครับอันนี้ paint มือ
ใช่
นะครับ
สวยเจ๋งๆนะนะครับผมแล้วมาชิ้นต่อไปชิ้นนี้
นะครับ อันนี้จะเป็นเริ่มเป็นกิจกรรมแล้วป่ะ
ต้องบอกว่า มันเรียกว่ากิจกรรมน่าจะดีกว่า
ก็คือในงานถ้าเกิดเข้ามางานเนี่ยมีกิจกรรม เสื้อ ไม่ต้องแปลกใจทำไมเป็นเสื้อเปล่าทำไมมันขาวๆเพราะว่างานนี้เราจะ paint เสื้อสดกันในงานเลย นะครับ
นี่นะครับผมนี่มีสีอะคริลิกให้ด้วยเสื้อเปล่าๆเดี๋ยวมาเพ้นกันสด
มีพู่กันครับ ก็เอ่อตัวนี้ถ้าเกิด paint เสร็จแล้วก็จะได้มาประมาณนี้อันนี้เป็นแค่ตัวทดลองตัวจริงสวยกว่านี้เยอะอ่า
ๆนะครับผมสุดยอด
อยากได้แล้วล่ะสิ
และนอกเหนือจากนี้ต้องบอกว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่ใครที่ต้องการจะซื้อมือถือ Android Phone คุณมางานนี้ต้องบอกว่าเรามีงานของการประมูล
ใช่ประมูลราคาพิเศษราคาแบบ ยังอยากได้เองเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะโพสประมูลดีไหม
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
อยากได้มาก
ขอร้อยได้ไหมเอาไม่ใช่นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าในร้านจามจุรีที่เราจะมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมชมกัน
ไปเลย
เชิญเลยครับผม
ไป ฮะแล้วเราก็มาถึงปากซอยทองหล่อสิบเอ็ดที่ที่เราจัด meeting droidsans ครั้งที่สองกันเดินเข้าไปอีกหน่อยก็ถึงแล้วนะฮะไปเลยเข้ามาหน่อยนึงก็จะเจอเอ่ม อันนี้ก็อย่าใจวอกแวกเดินเลยอีกนิดนึงก็จะถึงร้านแล้วนะไม่ต้องแวะ
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากหน้าร้านก่อนเลย
ใช่ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านนะฮะร้านจามจุรีก็เนี่ย
นิดเดียว
นิดเดียวจากปากซอยที่รถผ่านนิดเดียวเองเดินเข้ามาไม่ถึงนาทีนะฮะแล้วก็ไปเข้าไปดูในร้านกันว่าเป็นยังไง
ใช่
ร้านตอนนี้บรรยากาศสวยงามร่มรื่นนะครับไม่ต้องกลัวว่าแดดร้อนอะไรฝนตกก็มีที่หลบนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นไงสนใจอะเด้
มายังอ่ะ
งานนี้น่าสนใจแน่นอนเพราะว่าฟรีตลอดงานไม่ต้องกลัวครับก็ขออย่างเดียวขออย่างเดียวเท่านั้นเลย
ใช่ จริงๆอย่างเดียว
ขอให้มา
มามาเถอะ
ครับก็
ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเพื่อนๆมาเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าแน่นอนรับสาระความรู้สาระดีๆนะครับผมทิปอะไรเด็ดๆเกี่ยวกับการใช้งาน Android เนี่ยเพียบแน่นอนส่วนใครนะครับผมที่ต้องการที่จะต้องการลองเครื่องเพื่อที่ประกอบตัดสินใจว่าเฮ้ย Android จะเหมาะกับฉันไหมเนี่ยมาลองที่งานนี้ได้มีเครื่องจากแบรนด์ต่างๆเนี่ยให้คุณลองเนี่ยมากมายแน่นอน
ครับผมแล้วก็งานนี้ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ Android นะฮะ
อืม
อยากรู้เนี่ยมาถามได้เลยพวกเราแบบ
ใช่
ฟรี happy ที่จะแบบคุยกับคุณถ้าเกิดเออมาแล้วแบบกลัวไม่มีเพื่อนมาด้วยไม่ต้องกลัวเพื่อนใหม่ที่นี่เยอะแยะมากครับ
ใช่ ไม่มีเพื่อนก็นี่เหล่ามอส
ครับครับทุกคนก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันครับตอนนี้
<laughs> เรียนทุกคน
เรียนทุกคนนะครับ
เลิกคบหมดแล้วเพื่อนเนี่ย
อ่าฮะก็ ก็หวังว่าวันอาทิตย์ทีหนึ่งวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ร้านจามจุรีทองหล่อ
ใช่
สิบเอ็ด ระหว่างเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น
ใช่
มาเจอกันนะครับก็เรารอคุณอยู่ก็
ใช่ครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกัน
แน่นอน
บ๊ายบายสำหรับวันนี้
บ๊ายบายครับ ก็ไว้เจอกัน